สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันเป็นยังไงกันบ้างเนาะนะคะ เมื่อคืนนี้เล่นทั้งวันก็ไปสอยดาวเลยนะคะทุกคน 3341 นะคะ 3341 นะคะ น่าลุ้นมาก 3341 นะคะ สูตรนี้นะคะ เข้าดาวปกเกือบทุกวันเลยนะคะ สงสัยสิได้มาใส่สูตรนี้บ่ค่ะทุกคนนะคะ นี่เนาะ ก็ตามนี้เลยนะคะ หมานเฮงปังกันไหมเนาะนะคะ แต่แอดไม่ได้เก็บสถิตินะคะ ไม่ได้เก็บสถิติก็เลยไม่รู้นะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มีแต่ไปดูดาวปกนะคะ ถืกบ่ หรือเป็นเพราะแอดบ่ค่อยได้ไปลุ้นวะ สงสัยต้องได้ไปกรีดไปกราดไปลุ้นแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ สงสัยสิต้องให้แอดลงมือกรีดกราดเองนะคะ มันจั่งสิมาเนาะทุกคนเนาะ เอานี่นะคะ แคปเอาค่ะทุกคนนะคะ เอาแคปเอาเพิ่นว่า แนวทางตัวเก่าเนาะ แนวทางตัวเก่านะคะ นี่นะคะ โอ้ย ดาวปกเมื่อคืนนี้ก็ออก 04133 มาเบิ้ลนะคะ 3332 วันปิยะมหาราชมันสิออกอยู่บ่ 23 ฮานอยนี่แหม เอาวันปิยะได้อันเลขรถแอดแม่ รถแอดยิ่งไปเปลี่ยนนะคะ เลขรถแอดไปเปลี่ยนไอ้นี่ค่ะ รถแอดไปเปลี่ยนยางมาค่ะ มื้อวานนี้ โอ้ย รอดตายค่ะทุกคน ได้ค่ายางคืนมื้อวาน <laughs> โอ้ย อุตส่าห์เปลี่ยนยางรถ โอ้ ได้คืนเลยวะ 918 นะคะ ออกสวยงามมากนะคะ จึ้งมากเลยนะคะ บ่ถืกแต่เสาฮั้วบ่จ้ะ อ่ะ จัดกันไปต่อนะคะทุกคน มาดูกันนะคะ แนวทางนะคะ งวดประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2568 นะคะ สี่ลาวเช้านะคะ เด่นนะคะ 901 นะคะ 95 96 97 นะคะ 05 06 07 15 16 17 นะคะ 9617 นะคะ 9617 058 นะคะ สายสอยดาวนะคะ สายสอยดาวคืนนี้นะคะ เน้นหุ้นดาวปกนะคะ 890 นะคะ 81 82 83 84 นะคะ 91 92 93 94 01 02 03 04 นะคะ 802 นะคะ 9613 ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางนะคะ สำหรับสายสอยดาวนะคะ ใครที่จะสอยดาวคืนนี้นะคะ ไปได้ทุกดาวเลยนะคะ ดาววี ดาวโจรสตาร์ ดาวมนุษย์ยู มื้อนั้นมีดาวปกนะคะ ดาวปก ดาวอีหยังเนี่ย แล้วแอดก็ลืมชื่อค่ะ มันหลายดาวหลาย แอดก็ลืมชื่อดาวนะคะ เอานี่นะคะทุกคนนะคะ แคปเอาเลยนะคะ สายดาวนะคะ สายดาวสายลาวเช้านะคะ ลาวเช้าก็จะมีลาวเอ็กซ์นะคะ ประตูชัยสันติภาพนะคะ ประชาชนนะคะ สักพักเดี๋ยวก็มีท้องทงท้องถิ่นมาเพิ่มนะคะ ฮานอยก็ยังมีฮานอยท้องถิ่นเนาะ <laughs> เอามันสิยากนะ แอดอันเว้าประชดเขาอยู่ว่าให้ตั้งชื่ออันฮานอยกำนันนะคะ อันกำนันนะคะ กำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แอดให้มันตั้งอยู่ค่ะ อันเจ้าของอันเว็บนะแม่ <laughs> เอาลองเบิ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวก็มีออกมาดอกเบิ่งทรงนะคะ โอ้ย มีฮอดฮานอยอันนี้นะ โอ้ย ตอนสมัยใหม่ๆนะคะ สมัยแรกๆ ฮานอยมินโฮว่าซั่น บ่ค่อยว่าแม่นข้อยน่าเบิ่งเกาหลี โอ้ย FC บอกติดซีรีส์แอดว่าซั่น <laughs> เอามาสอบก่อนนะคะ มาสอบเก็บคะแนนกันก่อนค่ะทุกคนนะคะ มาเข้าห้องสอบซะก่อน จั่งใดจั่งไปติดอัน โอ้ย เป็นคุณนายกันหมดเลย ระวังหมดเนื้อหมดโตเด้อคุณนายน่ะแหม พากันอันนี้ไปเป็นคุณนายหมดแล้ว คุณนายจีน คุณนายอันนี้เนาะ <laughs> พากันเข้าซีรีส์จีนหมดแล้ว โอ้ย แม่ๆ พากันออกมาเก็งเลขซะก่อน พากันมาเข้าห้องเรียนเด้อ ผู้ใดสอบตกงวดก่อนนี่มาเด้อ มาเก็งข้อสอบซะก่อนเด้อจ้ะ เอาเด่นนะคะ 5 6 7 นะคะ 50 51 52 นะคะ 60 61 62 70 71 72 นะคะ เลขชุดนะคะ 50 51 52 53 นะคะ 60 61 62 63 นะคะ 70 71 72 73 นะคะ 80 81 82 83 นะคะ 571 นะคะ 6902 นะคะ 567 562 นะคะ 517 512 นะคะ 067 062 017 012 นะคะ ทุกคนนะคะ 699 นี่เป็นเลขธูปนะคะ เลขธูปที่จุดนะคะ ไม่รู้จะมาหวยไหนนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ย เอาลองดูค่ะทุกคนนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ นึกว่าลืมเปิดไมค์ ป๊าด อัดคลิปไปบักโดนแล้วลืมเปิดไมค์นี่ ข้อยคือสิไห้เด้ มาดูตารางนะคะ ตารางของเรานะคะ ทุกคนให้ไปที่ 571 นะคะ 571602 นะคะ 571602 เนาะ 6902 นะคะ 567 562 นะคะ 517 512 นะคะ 067 062 017 012 นะคะ ตัวนี้ 699 เลขธูปนะคะ เดี๋ยวเราก็จุดต่อนะคะ จุดเลขธูปต่อนะคะ จุดเรื่อยๆค่ะ จุดทุกวันนะคะ ที่มีลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะ แอดก็จะจุดของแอดแบบนี้นะคะ เรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ตอนเช้านะคะ ก็จะจุดให้นะคะ สิลุกไปจุดให้แต่เช้า คิดว่านะคะ <laughs> คิดว่านะคะ ทุกคน ถ้าเห็นลงคลิปช้าก็แสดงว่าแอดเผลอหลับ แอดบ่ตื่นนะคะ ทุกคนนะคะ บางครั้งบางคราก็เนี่ยแหละค่ะ แอดก็จะทำแนวทางไว้นะคะ ทำแนวทางไว้นะคะ เผื่อบางครั้งบางครานะคะ แอดตื่นไม่ทันค่ะทุกคนนะคะ อาจจะแบบว่าตั้งเวลาปล่อยให้ FC อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ส่วนมากแอดปล่อยเองนะคะ ไม่ค่อยตั้งนะคะ ตั้งนาฬิกาปลุกเอา <laughs> ตั้งนาฬิกาปลุกลางเทื่อก็บ่ตื่นค่ะทุกคนนะคะ หงุดหงิดอีก ลมเสียอีกว่าติ โอ้ย ลองเบิ่งค่ะทุกคนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแนวทางเล่นทั้งวัน ไปได้ทุกแนวทางทุกหวยเลยนะคะ ให้แอดไปนอนซะก่อนค่ะ เดี๋ยวแอดฝันให้ค่ะทุกคนนะคะ กินข้าวอิ่มนี่ล่ะค่อยสิไปนอนมาฝันให้ FC เนาะ FC ว่าฝันบ่ โอ้ย จำไม่ได้นะคะ แต่รู้สึกว่าเหมือนจะฝันดีอยู่นะคะทุกคนนะคะ เสียดายนะคะ จำไม่ได้ เหมือนจะเป็นฝันดีนะคะ แต่จำบ่ได้ ต้องไปนอนไปนึกก่อน หู หัวสมองแอดนะคะ เออเลยค่ะ ข้อมูลบ่เข้าเลย ยิ่งตั้งแต่ทำหวยนี่ยิ่งหนักเลยนะคะทุกคนนะคะ เออกินเลยค่ะ จักสิไปกินหยังดอกบำรุงสมองนะคะ อึนมึนงงนะคะ ตื้อหมดแล้ว ตื้อหมดแล้ว อันนี้แอดเนาะค่ะ สมองไปหมดแล้วค่ะทุกคน อ่ะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ ไปได้หมดเลยนะคะ ตระกูล VIP นะคะ ตระกูล VIP นอย ลาว ไทย อะไรอย่างเงี้ย เอาไปเด่นได้หมดเลยนะคะ ส่วนมากตัวเด่นเข้าดีนะคะ ตัวเด่นนี่เข้ารัฐบาลไทย เข้าลาวพัฒนาดีจ้ะ แต่ตัวเจาะตัวเลขชุดบางค่ะ เอ้ย แต่เลขชุดนี้เข้าบ่อยเด้ เลขชุดนี่เข้าบ่อยค่ะ เลขชุดนะคะ ลองดูนะคะทุกคนนะคะ สิเป็นจังไดน้อนะคะ ผู้ใดสิรอดปลอดภัยน้อ ว่าซั่น เอาแอดไปนำแหน่เด้อ นี่นะคะทุกคนนะคะ สำหรับท่านนะคะที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ อยากสนับสนุนช่องก็ตามนี้เลยนะคะทุกคนนะคะ หมานเฮงปัง ห่วย พอได้กันอยู่บ่ พอหมานกันอยู่เนาะนะคะทุกคนนะคะ แอดก็ลงแนวทางให้เรื่อยๆนะคะ ถ้าว่างก็เข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ หมานเฮงปังกันเด้อจ้ะ ทุกท่าน สวัสดีจ้า